มหากรุงเห็นอย่างไรเมื่อมีข่าว ในทางลบที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา นะครับดังเช่นที่ วัดไร่ขิงนะครับ กับผมมหากรุง เมื่อได้ข่าวเช่นนี้นะครับ กับผมก็ เฉยก่อนฮะ ไม่ปรงใจเชื่อเลยฮะ เพราะว่า พระพุทธศาสนานั้นผมถือว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ โดยส่วนเดียวนะครับ ถ้าผมจะพูดว่าไม่มีข่าวพระเสียเลยนะครับพระเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีพระเสียครับ พระเนี่ยดี ไม่มีเสียเลยนะฮะ เพราะพระถ้าเป็นพระเนี่ยไม่มีเสีย แต่ที่เสียอะไรครับบางทีนะฮะคนอาจจะมาห่มจีวร แล้วทำไม่ดี ต้อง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 เข้าใจอย่างนี้นะครับบางทีพาดหัวข่าวว่าพระเสียพระเนี่ยไม่เสียนะครับพระไม่มีเสียครับ พระน่ะท่านดี แต่ที่มีข่าวเสียหายอะไรไปไม่จะเป็นทางกฎหมายก็ดีทางพระธรรมวินัยก็ดีที่ไปละเมิดนะฮะ ก็คือไม่ใช่พระครับ แต่พระท่านดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันพูดอย่างนี้เพราะพระนะภาษาไทยมาจากคำบาลีคำภาษาบาลีว่าวระ แปลงวอแหวนเป็นพอพาน รอระรอเรือก็เหมือนเดิมฮะวระก็เป็นพระ อ่ะแปลว่าประเสริฐเพราะฉะนั้นพระนั้นท่านดีท่านประเสริฐอยู่แล้วไม่มีเสีย ที่เสียก็คือคนนะไม่ใช่พระหรือว่าคนห่มเหลือง อาจจะพูดอย่างนี้นะฮะไม่ใช่จะให้ดราม่านะครับ คือพระท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ว่าจะเป็นสุปฏิบัติปฏิบัติดีอุชุปฏิบัติปฏิบัติตรง ยายะปฏิบัติปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมสามีจิตปฏิบัติปฏิบัติสมควร นะฮะ พระสงฆ์ พระน่ะท่านดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยถ้าผ่านหัวข่าวอย่างนี้คือพอผ่านว่าพระเสียเนี่ยบางคนเบาปัญญาครับโง่เขลาเบาปัญญาคือเมาอ่ะเมาคือเหมาเหมารวมเลยว่ะอะไรผิดอะไรถูกไม่รู้แล้วฮะ ก็เลยเหมาว่าพระทั้งประเทศน่ะเสียนี่เนี่ยฮะ คนโง่เขลาเบาปัญญานะครับ คือพระน่ะไม่มีเสียครับแต่คนที่เสียคือคนน่ะไม่ใช่พระ นะครับอันที่ผมพูดอย่างนี้นะฮะไม่ได้มาตีสำนวนแต่ผมต้องพูดว่า บางทีข่าวนี่ฮะ ข่าวมันกระพือได้นะฮะยุให้ลำตำให้รั่วได้แล้วก็ข่าวดีๆนี่แหละครับ ความจริงไม่ได้อะไรนะฮะบอกกับบอกบอกพูดตรงๆกับข่าวมันขายได้ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องเข้าใจกันอย่างนี้ว่าพระน่ะท่านดีเพราะฉะนั้นท่านที่มั่นคงในคำสอนทางพุทธศาสนา ท่านจะเมื่อเห็นข่าวเช่นนี้ ท่านจะเอาหลักนั่นคือพระธรรมวินัยพระพุทธธรรม ท่านจะไม่หวั่นไหวเลยเป็นเรื่องของบุคคลครับเป็นเรื่องของคนครับก็เอาคนเอาคนแล้วก็ปุถุชนก็คนถ้าไม่บวชก็คือชาวบ้านนี่แหละฮะ เมื่อมาบวชแล้วถึงเป็นพระสงฆ์เป็นเสมือนอะไรฮะ ที่บูชาพระคืออะไรครับ จะมี ดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมฮะเขาบอกไว้เลยฮะ ธูปบูชาพระพุทธ อ่า ธูปสามสามเล่มก็แล้วก็พุทธเจ้าสามประเภทนะพระปัญญาธิกะสัทธาธิกะวิริยธิกะพุทธเจ้า อ่าอันนี้เป็นต้นนะฮะอ่าเทียนบูชาพระธรรมสองเล่มเทียนสองเล่มมันคืออะไรธรรมะกับวินัยดอกไม้บูชาพระสงฆ์อะไรก็คือดอกไม้ไม่ว่าจะมาจากไหนสวนไหนอะไรก็ตามเมื่อมารวมแล้วมาจัดเป็นพุ่มบูชาพระพุทธปฏิมาแล้วก็เกิดความสวยงามเหมือนกันครับพระสงฆ์ท่านก็มีธรรมวินัยของท่านรัดลึงตรึงเอาไว้ครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นเสมือนดอกไม้ที่อยู่บนหิ้งพระนะฮะไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามสวยงามด้วยความมีระเบียบเรียบร้อยเหมือนกันพระคุณท่าน ท่านจะมีศีลสมัญญาตาความเสมอกันด้วยศีล ประการหนึ่งแล้วก็ทิฏฐิสมัญญาตาเสมอกันด้วยทิฏฐิคือความเห็น เนี่ยฮะเพราะพระไม่มีเสียครับพระมีแต่ดีครับ อันนี้กระพือข่าวนี่ต้องเข้าใจด้วยนะฮะพระไม่มีเสีย อันนี้นะฮะ และบางคนเขามันจะผมมาบอกเลยนะฮะ บาปเนี่ย มันจะกินกระบาลเอาฮะ บางคนไม่รู้นะฮะไปด่าพระง่ายๆเลย ไปด่าพระเป็นอริยุปวาทนะฮะว่าร้ายพระอริยะก็มีบางทีพระบางรูปเป็นอริยะไม่ว่าจะเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ท่านก็มีอยู่ผมเชื่อว่ามีอยู่ใครไม่เชื่อแล้วแต่ท่าน ผมเชื่อมีอยู่อ่ะผมเชื่อพระอริยบุคคลมีอยู่ในโลกนี้ในปัจจุบันเพราะว่าคำสอนนั้นยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ต้องระวังครับสาธุสังวโรระวังไว้นั่นแหละดี นิสัมมะกรนังเสยโยใครคนจะเกิดแล้วจึงคอมเมนต์ดีกว่าอย่าไปด่าอย่าไปว่าในผมพูดอย่างนี้อาจจะไม่ถูกใจท่าน แต่มันต้องถูกต้องครับ ผมต้องให้ถูกต้อง เพราะอะไรครับ แหมผมสะเทือนใจก็ผมก็เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ผมจะบอกให้นะ ข่าวก็ดี กฎหมงกฎหมายก็มีเอามาแกล้งเอามาเล่นกันได้ครับ บางท่านประเคนกฎหมายมาตรานั้นให้พระก็มีสุดท้ายท่านบริสุทธิ์ก็มี อย่างเช่นเงินทอนวัดก็มีเรื่องมาแล้วเนี่ยฮะพุทธปุพังเรื่องเคยมีมาแล้วครับสมเด็จพระพุทธ พระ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 พิมลธรรมนะฮะอาจอาสภะ ต่อมาท่านได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภะมหาเถระ ถูกถวาย ถูกประเคนมาแล้วท่านอยู่ในสติบาลารามสี่ห้าพรรษาครับ สุดท้ายท่านบริสุทธิ์คนที่มีเหตุเกี่ยวข้องมีอันเป็นไปทั้งหมดเลยเรียกว่าไตหงไตหากแล้วแต่เถอะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับ โอ้ท่านเป็นพระปฏิบัติเป็นพระดีนี่ต้องระวังครับจะใช้แล้วก็ต้องระวัง นะฮะอย่ามีอคติฉันทาคติลำเอียงเพราะรัก โทสะละคติลำเอียงเพราะโกรธโมหคติลำเอียงเพราะหลง ขยาคติลำเอียงเพราะกลัว ลำเอียงเพราะรักก็โฉดลำเอียงเพราะโกรธก็ชั่ว ลำเอียงเพราะเขาก็มั่วลำเอียงเพราะกลัวก็หางดีครับ มันไม่ได้ครับอันนี้ผมพูดอย่างนี้นะฮะ ผมพูดอย่างนี้เอาเห็นว่าอาจจะมามหากรุงนี่โตมาจากพุทธนาจะมาพูดปกป้องผมต้องพูดให้เห็นความจริงผมเชื่อว่าพุทธศาสนิกเมธีชนท่านฟังท่านเข้าใจอ่ะเรื่อง ที่มีข่าวเสียวัดนั้นวัดนี้อะไรต่างๆเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของบุคคล นะผมเชื่อว่าชาวพุทธที่มีเหตุมีผลท่านจะมั่นคงอยู่นะ แต่ท่านที่ ตื่นข่าวครับ ก็อาจจะโอ้ หมดศรัทธาแล้วเลื่อมใสแล้วท่านอย่าไปทิ้งธรรมตัวท่านเองนะฮะธรรมะกาโมภวังโหติผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญไม่ว่าจะมีข่าวเสียแล้วเป็นเรื่องของบุคคลคนคนนั้น แล้วมันจะเป็นเหตุอะไรท่านคนอื่นเขาเสียเราจะไปเสียอย่างเขาล่ะเราจะไปห่างทิ้งธรรมทำไมอ่ะมันใช่เรื่องเหรอ ถ้าเขาทำมีข่าวเสียหายกับบุคคลคนนั้นอะไรต่างๆนั้นนะจะจริงไม่จริงแล้วแต่เถอะ แล้วมันจะมาทำให้เราเสียธรรมะทำไมจะไปใจตกทำไมนะผมจะบอกให้นะถือคติว่าอย่ารักอย่าเคียดแค้นปวงชน ทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้เป็นคติแนะนำตนลุสวัสดิ์ปวงแห่ทิ้งชั่วถือชอบใช้เยี่ยงนี้ดีเสมอและบางทีเราไม่รู้นะฮะมันจริงเท็จอย่างไรการเวลาจะพิสูจน์ระยะทางพิสูจน์มากการเวลาพิสูจน์คนบางทีมีหลายต่อหลายเรื่องและภูตะปุพังเรื่องเคยมีมาแล้วครับข่าวว่าพระดีพระท่านเอ่อรูปเอ่อรูปนั้นรูปนี้เสียอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายท่านบริสุทธิ์มา ท่านกลับมาสง่างามเหมือนเดิมมีแล้วครับท่านไปอยู่ย้อนหลังไม่กี่ปีเนี่ยมีอยู่แล้วครับ อันนี้ต้องเป็นเครื่องพิจารณานะฮะ ว่าอย่าไปปากพล่อยมือพล่อย ไปพิมพ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยผมพูดอย่างนี้นะฮะ ผมก็เชื่อว่าท่าน เมธีชนวิญญูชน ท่านฟังผมคงจะเข้าใจมาพิจารณาแล้วว่ามหากรุงเนี่ย ผมต้องหนักในเหตุในผลครับผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรฮะ เราไปได้ยินข่าวเสียหายผมเห็นบางคนโอ้ไม่เลื่อมใสศรัทธาแล้วหมดศรัทธาต่อพระศาสนามันเรื่องอะไรครับมันเสียส่วนบุคคลของเขาพระศาสนาพุทธศาสนายังมีอยู่คำสอนยังมีสมอุดมสมบูรณ์ หลวงพ่อคูณท่านบอกนะฮะ พุทธศาสนายังบริสุทธิ์ใสแจ๋วไม่มีเสีย ก็เอาคนมาทำพระเนี่ยฮะ มีคนไปสอบถามหลวงพ่อรู้สึกยังไงมีข่าวพระไม่ดี พระพุทธศาสนายังบริสุทธิ์ใสแจ๋วปิ้งเลยบริสุทธิ์คำสอนดีมีแต่คนเสื่อมจากศาสนาศาสนาไม่เสื่อมครับนี่ผมพูดอย่างนี้ฮะเพราะศาสนายังบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วย คำสอนพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระวินัยปิฎก สี่หมื่นสองพัน พระสุตตปิฎก สี่หมื่นสองพัน พระอภิธรรมปิฎก สองหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ยังครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าท่านต้องการเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ท่านยังปฏิบัติได้ทำยังได้ก็แล้วอะไรเสื่อมฮะมีแต่ท่านจะเสื่อมท่านไปดูข่าวคนเสื่อมจากธรรมะแล้วท่านก็เสื่อมไปด้วยมันใช่เรื่องนะฮะเนี่ยผมพูดอย่างนี้ผมพูดในลีลาด้วยมหาของมหากรุงนี่แหละฮะ มันใช่เรื่องที่ท่านจะไปเสื่อมตามข่าวที่เขาเสื่อมอย่างนั้น เพราะอะไรฮะข่าวมันขายได้เนี่ยฮะ แล้วข่าวพระดีท่านทำดีท่านก็มีเยอะแยะไปนะฮะ แต่แปลกฮะ ไม่ไม่ชอบมากระพือไม่ชอบมาพูดไม่ชอบมายกย่องฮะ ต้องถือหลักอย่างนี้นะครับนิคันเหนิคหาระหังพึงยกย่องท่านที่ควรยกย่อง ปักคันเหปักหาระหังพึงข่มคนที่ขอทานโทษฮะ นิคันเหนิคหาระหังพึงข่มคนที่ควรข่ม ปักคันเหปักหาระหังพึงยกย่องคนที่ควรยกย่อง เราต้องถือหลักอย่างนี้ ตามที่หนังสือพิมพ์ในยุคหนึ่งอ่ะ เขาเขาเขาพาดหัวเลยนะฮะไม่ว่ามันจะน่าจะเป็นสยามรัฐของท่านมราชวังคิดลึกปราคึกฤทธิ์ปราโมทเนี่ยฮะ อ่ะผมต้องยกย่องอย่างนี้เพราะอะไรครับ ก็ท่านที่ทำดีก็เยอะแยะทำไมไม่กระเพื่อฮะไอ้ผมพูดอย่างนี้หาว่าโอ้ผมเข้าข้างนะผมผมไม่ได้เข้าข้างผมพูดตามหลักความจริงนะครับแล้วผมว่า พระท่านก็ดีเยอะแยะไปถ้าถ้าถ้าคนเสียเนี่ยคือเป็นเรื่องของคนเสียครับไม่ใช่พระเสียนะฮะต้องบอกต้องต้องเขียนให้ดีครับ เรื่องคนห่มผ้าเหลืองอะไรก็ว่ากันไปเสือ นุ่งห่มผ้ากสาวพัดเสียก็ว่ากันไปแต่พระท่านประเสริฐไม่ว่าจะเป็นพระสุปฏิบัติอุชุปฏิบัติญายปฏิบัติสามีจิปฏิบัติท่านดีครับ โดยเฉพาะการคณะสงฆ์ในประเทศไทย ถือว่ามั่นคงครับเพราะปกครองระดับวัดระดับตำบลอำเภอจังหวัดระดับภาคระดับหนระดับ ประเทศ เป็นชั้นๆเช่นนี้แต่ก็ธรรมดาครับ ธรรมดาฮะทุกหน่วยงานทางโลกยังมีเสียเลยครับที่ว่าดีมีมีไหมฮะบางทีไปตรวจสอบคนนู้นที่ตัวเองก็ยังเสียยังเน่าอยู่ฮะจะมีอะไรที่เธออะไรถล่มถล่มมาเนี่ยฮะสุดท้ายแล้วมันมันเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะโทษคนอื่นแลเห็นเช่นภูเขา โทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นขนตดคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทนตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไรตัวเองผิดอะไรมาแต่ไม่ไม่ไม่มองนะฮะมองคนอื่นนี่แหละเราต้องถือหลักอย่างนี้ชาวพุทธอย่างนี้นะเพ่งโทษตัวเองครับ ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนตนชายเชิญใครจะช่วยให้ป่วยการต้องมาเตือนตัวเองฮะอัตนาโจทยตนังจงเตือนตนด้วยตนเองปฏิมังเสตมัตนาจงพิจารณาตนด้วยตนเองครับนี่ฮะ พุทธะจะสอนมาสู่ตนเตือนตนนะโจทย์ตนอย่าไปโจทย์คนอื่นแต่โอ้ทางโลกเราวุ่นวายเพราะไอ้โจทย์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 คนอื่นกันนี่แหละฮะ ถ้าโจทย์ตัวเองครับเพราะเราจะอ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองถูกแล้วเราเข้าปฏิบัติธรรมนะเพราะฉะนั้นผม ต้องให้คติ แก่วิญญูชนฮะผมเชื่อว่าท่านฟังแล้วท่านเข้าใจ นะ ว่าเรื่องต่างๆที่เสื่อมเสียนั้นเป็นเรื่องของบุคคลครับ ศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนสถานยังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ใสแจ๋วนะฮะ แล้วท่านไม่จำเป็นจะต้องอู้ไปตื่นข่าวมันเขาเบาปัญญานะอย่าให้เขาจูงจมูกอย่าให้ข่าวจูงจมูกท่านต้องมีสติครับ ผมบอกฮะ ประคองใจเอาไว้สุดท้ายแล้ว คนเราเกิดมาแต่กายตายไปแต่ตัวครับรักษาใจให้มันผ่องใสแจ๋วไว้เขาไว้อะนะฮะ เนี่ยผมพูดอย่างนี้นะผมพูดอย่างอาจจะสวนทางกระแส แต่ผมต้องพูดอย่างนี้และผมผมบอกผมมีเมตตาเป็นบุญเลยจาริก ผมต้องปรารถนาดีเป็นเบื้องหน้าจึงพูดครับเพราะผมหวังบุญกุศลในส่วนธรรมเทศนาใหม่บุญที่ เกิดจากการแสดงธรรมไม่ได้เทียบพระคุณท่านนะฮะแต่บุญในการวัตถุสิบประการไม่ว่าจะเป็นทานมัยบุญด้วยการให้ทานจนกระทั่งทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ถูกต้อง ก็ฆราวาสก็ทำได้ผมไม่ได้จะไปเทียบก็แต่ผมพูดอย่างนี้ก็ได้บุญเพราะผมก็ได้บารมีในส่วนปัญญาบารมีผมต้องให้คนอื่นอ่าน มองไม่ผิดคิดไม่พลาดคาดไม่พลั้งหวังไปเลยปัญญาเนี่ยรู้ทั่วรู้ข้างหน้ารู้ก่อนรู้ออกต้องรู้รู้รอบรู้ทั้งอายกุศลทางเจริญอปายกุศลทางเสื่อมและอุปายกุศลทั้งทางเจริญและทางเสื่อมเราต้องเราต้องเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยฮะเพราะเราต้องสร้างบุญสำเร็จผมพูดต้องพูดเลยฮะผมพูดเพื่อสร้างบุญ เพื่อสร้างบารมีไม่ว่าจะเป็นทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาผมพูดผมต้องการบุญต้องการกุศลต้องการบารมีผมถึงพูดครับเพราะผมอะไรฮะ ผมถือคติว่าเราต้องเอาร่างกายวาจาใจของเราเนี่ยมาพูดนะครับเอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผลเอาแรงงานเป็นกลไกภายในตนจะเป็นคนมีคุณค่าราคางามเนี่ยนะฮะมหากุลเห็นอย่างไรเมื่อมีข่าวเสื่อมเสียเช่นนี้ แก่บุคคลในพระพุทธศาสนา ผมเฉยแต่ผมสังเวชใจสลดใจแก่คนที่ไหวไปตามแสดงว่าท่านไม่ได้อบรมจิตใจท่านเลยนะฮะอะไรมากระพือทำไมท่านก็กระพือกระพือไปตามแล้วท่านก็แยกแยะได้ครับอย่าให้เขาจูงจมูกอย่าให้ข่าวจูงจมูกเนี่ยท่านต้องใช้หลักนิสัมมะ ขหนังไสโยใครควรสกล่าวจึงเชื่อดีกว่าครับ เนี่ยฮะ เราจะอยู่ในโลกนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปไหวตามผมให้คติอย่างหนึ่งเลยว่าสิ่งสุดสามารถใช้ยานตรอง อย่าด่วนว่าร้วนผองผิดและบางอย่างชวิสัยของเราอย่างถึงนาเมื่อนึกอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ชงนนี่ครับแล้วนี่กำหากุ้งมานานๆจะมาพูดทีแต่มาพูดทีแล้วต้องให้ถึงใจอย่างนี้ครับ แล้วผมพูดผมไม่ได้มีอคติและผมพูดตรงๆใครไม่เชื่อผมก็แล้วแต่ท่านก็ผมพูดผมก็เป็นหน่วยหนึ่งของชาติฮะผมก็พูดโดย ความคิดของผมเองและผมก็มั่นใจว่าผมพูดด้วยบุญด้วยกุศลผมรู้ใจของผมเอง และผมเชื่อวิญญูชนท่านพิจารณาท่านจะรู้ว่าเออมหากรุงพูดมีเหตุมีผลเพราะอะไรครับเราพูดไม่ได้ว่า เวลาจะวิเคราะห์นะอย่าเอาตัวบุคคลมาเป็นนั่นเราต้องเอาหลักธรรมมามาพูดนะฮะเราพูดอย่างนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับธรรมะจารีสุขขังสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติธรรมที่พระดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ นะครับก็ผมก็ พอสมควรแก่เวลาก็ผมอยากจะพูดฮะ ที่พูดก็แล้วก็อยากจะดังเพราะว่าความคิดมันอยู่ในใจ มันไม่ดังครับต้องพูดให้มีเสียงออกมาถึงมันจะดังครับมหากรุงก็พูดในทัศนะว่า มหากรุงรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นข่าว อ่ะคนห่มเหลืองทำไม่ดีก็ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ มันแล้วแต่แต่อะไรฮะ มันก็ยังไม่พิสูจน์ว่า ขันนั้นผิดหรือไม่ผิดเพราะอยู่ในกระบวนการพิจารณาอะไรก็ว่าแล้วแต่ ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนแต่ผมชอบมองส่วนดีของคนแม้กระทั่งคนที่สังคมตราว่าหน้าว่าคนนั้นดีคนนั้นเลวคนนั้นชั่วผมยังมองส่วนดีของเขาครับ ท่านมีส่วนดีบางท่านมีส่วนดีเยอะแยะเลยครับผมไม่มองส่วนเสียผมต้องบอกว่าผมมองส่วนดี มองโลกด้านดีมีผลเห็นคนอื่นดีมีค่าปลุกใจให้ศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณมองโทษมองโลกล้านด้านร้ายกายกลับใจรับแต่เรื่องเคืองคุณ เหนื่อยหน่ายเลิกล้างทางบุญชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย ท่านจะเลือกให้ท่านวุ่นวายหรือท่านมีความสงบ มีบุญกุศลผมเลือกที่จะมีบุญกุศลเพราะผมมองแต่ด้านดีครับเนี่ยผมพูดอย่างนี้ฮะขออภัยนะครับ พูดวินัยขัดใจพระพุทธมะขัดใจโยมแต่ว่าขัดให้ผ่องใสครับ ขออภัยนะฮะ ถ้าทำให้ท่านเคืองใจแต่ผมมั่นใจว่าวิญญูชนฟังแล้วเข้าใจ ด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อกันอยู่กันด้วยความรักธรรมะสวัสดีครับ